สวัสดีครับ วันนี้ผมจะปามาชมมาผ่อองค์พระด้านหลังของพระเจ้าตนหลวงนะครับอ่ากูเตือเขาจะหันแต่ด้านหน้านะครับเนาะด้านข้างเนี่ยน้อยครับ วันนี้ผมปอปามาพอใกล้ๆขององค์พระเลยนะครับผมอ่าพอดีได้มีโอกาสได้มาช่วยเป็นงานประเพณีห่มผ้าพระเจ้าตนหลวงนะครับอ่าได้มาอยู่ตั้งในขององค์พระเลยนะครับ ผมอันนี้เป็นด้านหลังนะครับให้มันดีมีไผหันนะครับ ผมอ่าวันนี้ผมเลยถ่ายมาให้พอครับผม อันนี้เป็นองค์หลังด้านหลังของพระเจ้าตนหลวงนะครับ อ่าองค์ด้านหลังกับองค์ด้านข้างครับผม วันนี้ผมป้ามาพอองค์พระข้างในชัดๆเลยครับผม โอ้โห สวยงามมากครับอ่าด้านหลังก็งามครับผมอ่าพระเจ้าตนหลวงนะครับ ผมอยู่ที่เมืองพะเยาครับผม ไผตีมาผ่านก็มาแวะมาแอวได้ครับ อันนี้เป็นองค์พระครับอ่านี่เป็นองค์ด้านหลังเลยครับ ผมนี่ครับ ปามาพอด้านหลังขององค์พระครับส่วนมากเขาจะหันกับตั้งหน้าครับตั้งหลังให้มันดีมีไผได้หันนะครับ ผม วันนี้มีโอกาสนะครับอ่าได้มาเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยเปิ้นนะครับ งานประเพณีห่มผ้าพระเจ้าตนหลวง ซึ่งจัดขึ้นกูปีครับผม อ่าจัดขึ้นกูปีครับ เดี๋ยวดูครับนี่ครับผมอ่าอันนี้ตัดภาพมาตีห่มเรียบร้อยครับผม อ่าจะมีเจ้าหน้าที่หลายคนอยู่ครับอ่าที่มาช่วยกันนะครับผม อันนี้ตัดภาพห่มเรียบร้อยครับอนุโมทนาสาธุด้วยกันครับผมอ่า ครับผมวันนี้ก็เป็นวันศีลใหญ่ศีลหลวงนะครับ ซึ่งเป็นวันมาฆบูชานะครับ ผมอ่าใครมีโอกาสก็ได้ไปเวียนเทียนได้ครับยามค่ำแลงครับ อันนี้ด้านหลังขององค์พระนะครับอ่าก็ขอขอบคุณครับอ่าที่ติดตามหนานวิทย์ ซะป๊ะคลิปครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ